หลวงพ่อสมภพโชติปัญโญท่านได้เทศน์ในวันพระใหญ่ค่ะ สะสมสร้างกองบุญรักษาจิตใจ มหาบุญค่ะ รักษาศีลห้าค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
วันพระมาจากรากสาววระแปลว่าวันประเสริฐ ก่อนที่จะถึงวันพระ หกเจ็ดวันนั้นเราหัวหกก้นขวิด อยู่กับการงานหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหาใส่ปากใส่ท้อง เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวด้วยความลำบาก ได้ทำบาปบ้างบางบางประการ เราอาจจะได้ทำบาปได้ทำบาปได้เข็นได้ฆ่าได้โมโหโกธา จึงควรจะมีวันหนึ่งเป็นวันประเสริฐคือวันหยุด วันพระนี่ทำจิตใจให้มันสะอาดทำให้บริสุทธิ์ หยุดการก่อกรรมทำเข็น คนอีสานจึงเรียกว่ามือคำมือคลำ แล้วเราก็เลยหยุด หยุดการก่อกรรมทำเข็นพ่อแม่ของเราในภาคอีสาน พูดเอาไว้ว่าเจ็ดวันเลี้ยงลูก ปลูกโพวันที่แปด เราเคยได้ยินมาเลี้ยงลูกปลูกโพ ปลูกโพนี่ไม่ใช่เอาต้นไม้โพมาปลูกโพธิ โพธิแปลว่าปัญญาโพธิญาณโพธิญาณ เป็นญาณปัญญาสำหรับขี่ข้ามวัฏสงสารไปสู่พระนิพพาน ก็มาสร้างโพธิญาณธรรม มาปลูกโพปลูกที่ไหนปลูกใส่ใจ ปลูกด้วยทานด้วยศีลด้วยการข่มใจด้วยการสำรวมใจ ผู้ใดมาจำศีลอุโบสถในวันพระนั้นชื่อว่ามาปลูกโพ มาฟังเทศมาฟังธรรมมาเจริญสมาธิภาวนาให้จิตใจมันเกิดโพธิญาณเกิดขึ้น มันจะได้รู้ได้รู้แจ้งสิ่งที่มันเป็นโทษเป็นทุกข์ จึงบอกว่าเจ็ดวันเลี้ยงลูกปลูกโพวันที่แปด วันนี้เรามาปลูกโพ มาให้ทาน มาสมาทานศีลห้า สำหรับผู้ไม่มีเวลามาก สำหรับผู้ไม่ประมาณมากก็มาสมาทานศีลแปดอยู่ที่วัด อุโบสถแปลว่าการเข้าไปอยู่ รักษาอยู่ที่บ้านมันวุ่นวายมันมีสิ่งที่ยั่วยวนเกินไปต้องมาอยู่ที่วัด ยังเรียกว่าวันอุโบสถอุโปสถะ แปลว่าเข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่เพื่อรักษาจิตรักษาใจเพื่อพัฒนาจิตใจวันนี้ พวกเราก็เลยมาปลูกโพ มาปลูกโพมาเตรียมดินไว้ก่อน ถ้าไม่ได้ปลูกก็มาให้ทาน ให้ทานนี่มาเตรียมดินไว้แล้วก็มาสมาทานศีลห้า ศีลห้าพระพุทธเจ้าเรียกว่ากองบุญ ฟังให้ดีนะ พวกเราไปซื้อกองบุญแต่ที่ร้านองค์ถูพาณิชย์วานรนิวาส กองละสามพันกองละสี่พันห้าพัน พระพุทธเจ้าไม่ได้เรียกสิ่งเหล่านั้นว่ากองบุญ มหาปุญญขันโท จะสีลังมหาปุญญขันโท ศีลห้านี้แหละเป็นกองบุญใหญ่ ผู้ใดสมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ผู้นั้นจะเป็นผู้เว้นจากภัยเวรจะระงับภัยระงับเวร เราไปฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งมันก็มีเวรมันก็มีภัย สัตว์มันก็มีจิตมีใจบางตัวมันมันอาฆาตมันพยาบาทเอาไว้ มันจึงมีเวรบางตัวมันอาฆาตเป็นนะ ดังที่กรณีอยู่บ้านม่วงอาตมาเคยเล่าให้ฟังเห็นไหม นายประกอบบ้านม่วง ฆ่างัวฆ่าควาย กับนายสมนึก สมนึกของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้อยู่ประเทศญี่ปุ่นนู่น เมื่อวานซืนนี้โทรศัพท์มาหาอาตมาอยู่กรุงเทพ ถามว่าอยู่ไหนเดี๋ยวนี้อยู่อยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่ญี่ปุ่น โทรศัพท์มาหาอาจารย์คิดถึงอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นจังได นั่นสมนึกนั่นหมอเขาก็บอกว่าจะตายแล้ว เมียก็จะตายเป็นโรคดีซ่าน พอจะตายจริงๆก็ จะพาเขาบอกสี่สิบวันก็จะอยู่ได้ หลังจากนั้นก็จะตาย ในที่สุดตัดสินใจอุ้มกันออกมาจากโรงพยาบาล มาถึงก็มาวัด ไหนๆก็จะตายมาแล้วก็สมสารเข้าวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรม อาตมาเล่าให้ฟังว่ามีชีวิตอยู่ร้อยปี โยจะวัสตังชีเวทุสีลังอสมาหิตัง มีชีวิตอยู่ร้อยปีแต่ไม่มีศีลมีธรรมไม่มีความเพียรเพ่งพยายาม เอกาหังชีวิตังเสยโย มีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่า เอกาหังชีวิตังเสยโย ศีลวันตัสสะชายิโนเมื่อเรามีศีลเมื่อเรามีความเพียรเพ่งในสมาธิ มีชีวิตอยู่วันเดียวดีกว่าร้อยปีที่ผ่านมาแต่หมอเขาบอกว่าสี่สิบวันจึงจะตาย มันยังตั้งเยอะสี่สิบวันมาสมาทานศีลมา ไม่ต้องไปฆ่าเขาอีก ฆ่างัววันละห้าตัวฆ่าควายวันละสี่ห้าตัวบางวัน ฆ่าขายในตลาด บัดนี้เลิกฆ่า ไม่ใช่เลิกฆ่าอย่างเดียวเลิกกินด้วย มาอยู่กับพระมากินที่นี่มานั่งสมาธิ แกก็พากันมาทั้งผัวทั้งเมียนะเห็นมันไม่ตายเลยนั่นอ้วนยิ่งกว่าอ้วน อ้วนอ้วนจนไม่ตาย ร่ำรวยขึ้นมาจากใหญ่โลเดี๋ยวนี้สร้าง ตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตขายอยู่บ้านม่วง ลูกสาวไปอยู่เมืองนอกทั้งสองคนอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ ญี่ปุ่นส่งเงินมาซื้อรถให้พ่อให้พ่อขี่ไปวัดอย่างเดียวไม่ให้ไปอย่างอื่น แกจึงได้มารับใช้อาตมาอยู่สี่ห้าปี ทีนี้มีเพื่อนของแกคนหนึ่ง ชื่อว่านายประกอบ นายประกอบนี่ก็ยังฆ่าอยู่ นายสมนึกเลิกแล้วนายประกอบรวยคนเดียวไม่มีใครแย่ง แต่ก่อนเปลี่ยนกันฆ่าคนละวันเลี้ยงตลาดบ้านม่วง ทีนี้นายประกอบฆ่าคนเดียว วันละสี่ตัวห้าตัวขายดี รวย นายสมนึกมานั่งสมาธิอยู่ที่นี่ ไปบอกเพื่อนเป็นเซี่ยวกัน กอบ เศร้าซะได้หมอ บาปมีอีหลีได้บาปว่าท่าน บาปมีจริงๆนะ เราไปนั่งสมาธิอยู่กับอาจารย์ นั่งนั่งสมาธิไปนะเหมือนมีคนเอามีดมาเสียบ เสียบเข้ากำกลางกลางหลังในคอนี่ ทะลุลงไปหนึ่งแข็งตัวแข็งเลย เหมือนเอามีดมาเสียบคอเหมือนเราแทงคอควาย พอตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาไปก็เบาไปเบาไป มันมีบาปอีหลีได้หมอเศร้าซาฟสัน เล่าไปเล่ามานายประกอบก็เลิก เลิกแล้วแต่แต่ไม่เคยเข้าวัด สมนึกก็ว่าเลิกแล้วก็ไปวัดได้หมอ ไปกินไปท่านหามันในห้องขามันหลายร้อยโต ไปจำศีลได้แห่งดีไปทำสมาธิได้แห่งดี แต่นายประกอบนี่ไม่ไม่ไปวัดไม่ทำบุญทำทานอะไร วันหนึ่งเลิกมาได้ห้าปีแล้วไปซื้ออาหารที่ตลาด ไปเห็นควายตัวหนึ่งมันกำลังและเล็มหญ้าอยู่ เขาผูกมันไว้ควายควายตัวผู้ กำลังมีหลำเสื่อมเนี่ย ไปซื้อแล้วก็ไปซื้อเนื้อควายอยู่ในตลาดมากิน เดินผ่านมาควายตัวนั้นมันมันมอง มันเห็ดตาซ้อนเล่นใส่เพิ่นว่า ไม่ มันคือเลี้ยบังกูจึงสีนอเพิ่นว่า ทำไมมันจึงมองเราอย่างนี้หน้าควายตัวนี้วะตอนไปมันก็มองดู ตอนกลับมันก็มองมองมองดู พอนายประกอบเดินมาใกล้ๆมันก็โดดทีเดียวก็ชากเสื้อเชือกขาด ก็ชนเลยฟิด ไถ ตกลงไปในคลอง แกว่งเขา เละหมดเลยถูกขานี่ทะลุ แต่นายประกอบตกลงไปในคลอง นอนอยู่ในคลองในร่องน้ำ เขามันก็เลยชนไม่ถูกควิดไม่ถูก น้องชายเป็นตำรวจ ขับรถสตาร์ทเครื่องจะเอามาไล่ชนควายออก แต่ไม่กล้ากลัวจะเหยียบพี่ชาย พอดีตำรวจคนหนึ่งถือค้อนมาไล่ออกไม่กลัวคนนั้นควายตัวนั้นมันก็ไล่ออก แล้วก็หามนายประกอบร่างโชกเลือด ไปโรงพยาบาลเย็บ ตรงที่มันชนจนทะลุ นายสมนึกไปเยี่ยมโอ้ย มันว่าเสียเอาเฮาให้ตายข้างหมอเพิ่นว่า เฮาแปลกใจเพิ่นว่า เวลาเฮาเดินพายไปไปมันเป็นหยังจะเห็ดตาน้อยสิ่งซ่อนแล่นใส่เฮาห้วยตัวนี้มันจื้อได้คักๆเพิ่นว่า เฮาสิแม่นเฮาขามันเพราะควายตัวนี้มันเกิดมาห้าปีเจ้าของเขาบอก แกก็เลิกฆ่าควายฆ่างัวมาห้าปี การเลิกครั้งสุดท้ายฆ่าควาย ควายตัวผู้ตัวหนึ่ง และมันคงจะอาฆาตพยาบาทจองเวรเอาไว้ มันไม่ได้ทำบุญอะไรมันก็มาเกิดเป็นควายอีก มันก็จำได้นี่นี่นี่นายประกอบฆ่ากูแล้วกูจะฆ่ามันคืน นี่แหละที่ที่บอกว่าเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สมาทานสิกขาบทอันเว้นจากเวรภัย ด้วยการฆ่า ความหมายว่าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานถือเอาอย่างสม่ำเสมอ การเว้นจากภัยเวรด้วยการฆ่าเป็นสิกขาบทที่ข้าพเจ้าจะฝึกฝนนี่ มีคำว่าเวรมณีเวรมณีนี่ศีลห้านั้นเว้นจากเวรภัยห้าประการ ถ้าเราไปลักของเขา เขาก็อยากจะมาลักของเราก็เป็นเวร บ้านแพทย์ไปลักควายทางฟากสงครามเขาก็บอกว่าโอ้ยสิไปลักบ้านแพทย์คนบัดนี้ ผู้นั้นผู้นี้ ไปลักของเขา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 ก็จะแอบมาฆ่า เขาเขาก็จองเวรเอาไว้ ถ้าไปเล่นชู้เล่นเมียเล่นผัวเขาเขาก็จองกรรมจองเวร ถ้าไปโกหกไปหลอกลวงไปต้มไปตุนเขา เขารู้แล้วเขาก็จองกรรมจองเวรมีโอกาสเขาก็ทำคืน ถ้าไปกินเหล้าเมายามันก็เสียไปหมดก็ยิ่งมีเวรมาก เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าเวรมณีเวรมณี ระงับภัยเวรเว้นจากเวรอันนี้ห้าอันนี่ ท่านจึงว่าภิกษุทั้งหลาย ศีลห้าธรรมห้าประการนี้แล ชื่อว่ากองบุญใหญ่ไม่กระจัดกระจาย และจะไม่กระจัดกระจายไม่เคินกระจัดกระจายผู้รู้ทั้งหลายบัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญ วันนี้เรามาทำกองบุญใหญ่แล้วสมาทานศีลห้า และบางคนก็มาสมาทานศีลแปด และวันนี้วันสิบสี่ค่ำ สิบสี่ค่ำที่ ที่ให้พระพาสวดเมื่อกี้นี้อิมินานั้น เพื่ออุทิศบุญให้เทวดาเพราะวันนี้เป็นวันที่เทวดามาตรวจโลก จึงมีคำว่าจตุโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามนุสจะ ทั้งทวยเทพและโลกบาลยมราชและมนุษย์มิตรเราแผ่บุญที่มาทำวันนี้ไปให้ เขาจะมาเห็นกับตา เขาได้ยินกับหู พระพุทธเจ้าท่านว่า ภิกษุทั้งหลายในวันพระแปดค่ำ ท้าวจตุโลกบาลผู้คุ้มครองโลกในทิศทั้งสี่ จะส่ง อำมาตย์ให้มาตรวจดูโลกว่าผู้ใดหนอเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มีไหมคนทำบุญสุนทรทานมีคนจำศีลมีคนฟังธรรมสมาทานอุโบสถไหม แล้วคนทำบาปทำกรรมก็ให้ไปจด ไปจดใส่บัญชีขึ้นไปอ่านบนสวรรค์ที่เทวสภา ถ้าวันสิบสี่ค่ำ ที่นี้จะใช้ลูกชาย ลูกชายกับอำมาตย์มันผิดกันนะวันนี้ลูกชายท้าวจตุโลกบาล คืออำมาตย์มาดูนั้นยังไม่แน่ใจมันไปรายงานกลัวมันจะพูดไม่ตรง คนคนไหนทำชั่วถ้าถูกใจมันมันอาจจะไปบอกว่าทำดีมันอาจจะจดไปผิดๆเทวดาเหล่านี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวนี้ยิ่งศีลธรรมเสื่อมทรามเทวดาชั่วจะมีมาก ผู้ใดเคยอ่านหนังสือพระธรรมสอนโลก หนังสือใบลาน เพิ่นว่าตกพ่อสอสองพันหาเทวดาสี่หมื่นตนเทวดาซัว เทวดาขี่ไล่เทวดาซัวหายมีอยู่สี่หมื่นตน จะมาสิงใจคนให้คนชั่วสิงใจพระให้พระชั่ว ให้พระกินเหล้าให้พระหาเสพกามกับผู้หญิง บัดนี้เทวดาดีๆบ่ค่อยอยากมี พระดีๆก็จึงเป็นจังสันจึงสี่เป็นไป แม่ใหญ่หนึ่งอยู่อำเภอกุมภาวาละมาละมังกาบ มาให้แล้วเราให้วื้อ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 ขึ้นให้แล้วด่าพร้อมเลย โอ้ยเราว่าบัดสิเป็นสมามาเป็นองค์จังซี่มาเจ็บมาไข้บัดองค์หากินเหล้าหาเล่นสาวอยู่คือบ่เป็นหยังเราว่า เทวดาบ่มีตาบ่เราว่า อาตมาบอกว่ายังอย่าไปว่าเขาเลย บาปใครทำบุญใครทำก็เป็นเรื่องของใครของมัน ตอนนี้เขายังร่าเริงอยู่กับความชั่วอยู่กรรมยังไม่มาถึง อย่าไปด่าเขาไม่ไงปล่อยไปจักหน่อย มันเป็นธรรมชาติคอยก็เป็นไปส่วนหนึ่งจักหน่อยคอยก็ตายซะมีแห้งดอก เราไห้เราห้องเราด่าไป เฮาว่าเข้าใจ ในหนังสือธรรมสอนโลกเพิ่นว่าพศสองไพ่หาเทวดาสัวสี่หมื่นตน จะลงมาสิงสู่จิตใจคนให้ทำบาปทำชั่วมากๆคนดีจะลำบาก เฮาได้ยินอยู่ตัวพ่อแม่เฮาเว้า อัศจรรย์ใจโอโอท่องสังมาแตก บัดกระโปงหมักเผาสังมามันกลัวโอ อนิจจาอนาถโออัศจรรย์ ขันใส่น้ำทองคำ แตกสลายไม่เป็นท่า กะลาหล่นลงลาน ไม่แตกความมั่นคงดำรงมั่นที่กะลา กะลานั่นภาษาไทยภาษาลาวเฮาว่ากระโปงหมักเผา บัดโอทองคำขันทองคำนี่เป็นหยังจึงแตกคนดีๆทำไมจึงเจ็บไข้ได้ป่วยจึงอาภัพคับแค้นแต่คนชั่วๆทำไมอยู่เย็นเป็นสุข เบิ่งบักจานตันมันสิเป็นเป็นหยังมันจะแก้ผ้ายางเหี่ยวน้ำบ้านก็ได้ มันจะกินอาหารน้ำขี้ดินเอากองกินมันก็จับกิน นอนเกือกกินยุงกัดเบิดคืนจนโตลายมันก็บ่เป็นโรคมาลาเรียบ่เป็นโรคอิหยังบ่เจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บพุงกินแต่เหล้า มันบ่เป็นหยังได้กระโปรงของเผาอันนั้นคันคือเฮาเนี่ยไปกินเหล้าบางเนี่ยตายซ้ำพอดี ไปบิณฑบาตมื้อนั้นโวเวโวเวโวเว แต่ขอยยังยังได้ เขาบอกว่าอย่าปากอย่าปากอาจารย์มาแล้ว อาจารย์ได้อาจารย์สมภพเตะหัวมันหันว่าอาจารย์สมภพ มันบ่บอกเลขจักเทื่อบัดว่า จังสันมันก็ว่ามันเมาเหล้าแล้ว แต่มันก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้มันก็กินเหล้าม่วนอยู่อยู่น้ำบานน้ำเมือง อันนี้แล้วอัศจรรย์ใจโอโอท่องสมาแตกบาดกระโปงบังพองเผาสังมามันกัวโอ อนิจจาอนาถโออัศจรรย์ขันใส่น้ำทองคำแตกสลายไม่เป็นท่า ความมั่นคงดับลงเหลือที่กาลา สิ่งที่เราเทิดทูนบูชากับพินพัง ที่นี้วกมาถึงวันนี้ วันพระวันที่ท้าวจตุโลกบาล วันสิบสี่ค่ำนี้ให้ ให้ลูกชายนะภาษาบาลีว่าให้โอรส ชื่อว่าอิน อินทมนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโต ลูกชายโอรสชื่อว่าอินลูกผู้ใหญ่ให้พากันมาตรวจดูโลก ลูกเอ๋ยวันนี้เป็นวันทิพย์ วันนี้เป็นวันสิบสี่ค่ำพวกเธอทั้งหลายจงพากันไปตรวจดูมนุษย์ในโลกผู้ใดทำบาปผู้ใดทำชั่วผู้ใดทำบุญผู้ใดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้ใดเกื้อกูลสมณพราหมณ์ ผู้ใดเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใดฟังธรรมจำศีลจงไปจดใส่แผ่นทองคำมา จะได้เอาไปรายงานแก่พระอินทร์บนชั้นดาวดึงส์ในกลางคืนของราตรีนี้ นี่แสดงว่าเหล่าท้าวจตุโลกบาลกำลังมาดูกำลังมาเห็นพวกเรากำลังทำบุญกำลังจำศีล จดแล้ววันนี้ มื้อนี้ นายสายถิ่นอำนาจ ทำบุญอุทิศ ให้แก่แม่ยายกองมะลิที่ล่วงลับไป แล้วก็ จดเอาหมดแล้วทุกคนที่มาในนี่ เพิ่นว่าสุวรรณปัตถะแผ่นทองคำจารึกไว้เอาไปอ่านให้พระอินทร์ฟัง พวกเทวดาได้ยินก็ดีใจว่าจะมีเพื่อนขึ้นไป ในวันเช่นนี้ถ้าใครทำบาป บาปหลาย เขาเห็นกับตาเขาเขาจดเอา จังว่ามันบาป ในวันพระนี่คนคนเป็นบาปก็เป็นในมือวันพระ วันพระมันคืนเดี๋ยวได้หันเงาเงาแง่แง่มันบ่แม่นมันจะใกล้จะฮ้อนมันว่าวันพระได้บอกว่า ผีหลอกก็หลอกในวันพระ ทีนี้ในวันนี้เราจึงสวด อิมินาตรวจบุญตรวจน้ำแผ่บุญให้ท้าวจตุโลกบาลด้วยเขาก็อยากได้บุญ คุณโยมสายถิ่นอำนาจมาทำบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศล มัตตกภัต เนี่ย แม่ใหญ่แหวง แม่ใหญ่แหวงบอกว่ามัตตกภัตตังพูดถูกภาษาบาลีมัตตกภัต แปลว่าภัตสำหรับผู้ที่ตายไปเคยทำมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า เวลาคนตายเขาเอาเอาอาหารไปถวายพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ตายไปนั้นเรียกว่ามัตตกภัต หมายความว่าอาหารสำหรับผู้ที่ตายไปแล้วกาลกตานังล่วงลับไปแล้ว ทีนี้คนเป็นๆก็ทำบุญให้กันได้เด้ ถ้าพ่อแม่ไม่เข้าวัดเข้าวาพ่อแม่ทำแต่บาปแต่ลูกนี่ทำบุญ ลูกมาทำบุญให้พ่อให้แม่ที่ยังไม่ตายเรียกว่าชีวิตชีวิตาพัตตัน ทำบุญอุทิศแก่ผู้มีชีวิตอยู่พ่อแม่ของข้าพเจ้าไม่เคยเข้าวัดเข้าวาไม่เคยฟังธรรมจำศีล ข้าพเจ้าขอทำไว้ให้ขออุทิศให้กับพ่อกับแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่เผื่อท่านตายไปท่านจะไม่ได้ว้าเหวเอกา ท่านจะได้ไม่ตกนรกง่ายๆท่านจะได้มีเสบียงเดินทาง อย่างนี้ก็เคยมี ในเรื่องนายโคคาดเคยได้ยินไหม ลูกทำบุญอุทิศให้พ่อแจกข้าวให้พ่อแต่พ่อว่าท่านได้ตาย นายโคคาด คนนั้นเกิดมาไม่ทำอะไรฆ่างัวเหมือนนายประกอบที่เล่าให้ฟังนี่แหละ ฆ่างัวขาย ฆ่าแล้วตนเอง ตัดลิ้นมันมากินทุกวันทุกวันชอบกินลิ้นงัว วันไหนไม่ได้กินเนื้องัวไม่ได้กินลิ้นงัวนี่กินอะไรไม่ได้เลย วันหนึ่งฆ่างัวแล้วก็ขายเนื้อมันจนหมด เอาเอาลิ้นมันไปปิ้งไปย่าง เจ้าของตัวเองไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วจะมากิน พอดีเพื่อนเป็นเสี่ยวกันเป็นเพื่อนรักกันมาหา บอกว่ามีแขกมาเยี่ยมบ้านไม่มีอาหารมาขอซื้อเนื้อ มาขอแบ่ง มีแต่ภรรยาอยู่บ้าน ภรรยาบอกว่าบ่มีแล้วเนื้อก็ขายเบิดแล้ว ขายหมดแล้วเหลือแต่เหลือแต่ลิ้นซึ่งกำลังย่างอยู่ เอาไว้ให้ให้พ่อเด็ก แกย่างแกไว้แกไปอาบน้ำกลับมาแกจะได้กิน ทีนี้เพื่อนกันนี่ก็ถือวิสาสะกยาหัวมันเถอะมันได้กินอยู่คู่มือประจันขอจะเอาไปโลดประจันเซียวกัน ก็เลยยกมาหีบไปเลย นายโคฆาตนี้กลับมาจะมากินข้าวเมียยกอาหารมาให้ เอาเอาเอาน้ำเอาเอาเอาน้ำพริกกับผักลวกมาให้ คนนี้เสียใจยกยกมาให้ก็จับ จับถาดโยน ของกินข่อยไปใส่เพิ่นวะ ของกินของฉันย่างไว้เอาไปไหน จึงต้องเอาผักมาก็รู้อยู่แล้วว่าฉันกินไม่ได้ ภรรยาก็เล่าให้ฟังความจริง นายคนนี้โกรธจัดไม่มีอาหารเพื่อนเอาไปกิน ก็ถือมีดคมๆลงไปข้างล่าง ไปเอามือล้วงเข้าไปในปากงัวเป็นๆดึงลิ้นมันออกมาตัดเอามีดตัดลิ้นมันมาย่างเอา ไปย่างให้ฉันกินไวๆฉันกำลังหิว งัวตัวนั้นก็ร้องครวญครางลิ้นมันขาด ทีนี้ตนเอง พอย่างเนื้อสุกแล้วก็กินรีบกินกัดลิ้นตนเองขาด บาปทันตาบาปหนักเรียกว่าครุกรรมกรรมหนัก ทิฏฐธรรมเวทนิยกรรมกรรมให้ผลในชาตินี้ทันตาเห็น กินแซ่บหลายคือมันยำแห้งโพดกัดลิ้นเจ้าของขาด กัดลิ้นตนเองขาดกระเด็น ลิ้นขาดเลือดไหลไม่หยุดงัวก็ร้องอยู่ใต้ถุน มันเจ็บลิ้นมันก็ห้องโอ้โอ้อยู่มันเจ้าของห้องอยู่ทั้งเฮือน ต่างคนต่างร้องแข่งกัน มีลูกอยู่สองคน ภรรยาก็เลยบอกบอกลูกลูกเอ๋ย กรรมนี้พ่อเจ้าทำหนักหนาดูเลยดูสิกรรมมาตกใส่หัวพ่อเจ้าแล้ว เมื่อพ่อเจ้าไม่มีชีวิต อาชีพนี้ก็จะตกแก่ลูกแล้วกรรมนี้จะตกที่กระหม่อมลูกลูกจงพากันหนีไปหาเรียนวิชาไปหาเรียนความรู้ที่เมืองตากาศิลาเธอลูกอย่าได้อยู่ อย่าได้อย่าได้อยู่ฆ่างัวฆ่าควายเหมือนพ่อเลยอย่าได้ทำอาชีพเหมือนพ่อ ถ้าพ่อเสียชีวิตไป แม่จะจัดการศพเองไปเถอะลูกกรรมนี้จะตกใส่เจ้า ต่อไปกรรมนี้มันตกนะ พ่อทำมากๆบางทีตกถึงลูกก็ได้ อย่างที่อาตมาไปเห็นที่เมืองปากพาง บ้านปากพาง เมืองบ่อแตนแก่นท้าวประเทศลาวผู้หญิงสวยๆแขนสั้นๆแค่คืบ กินข้าวไว้แค่นึงงับงับงับเอาแขนสั้นๆหนึ่งจับกิน อาตมาแปลกใจคนสวยสวยสูงขาวร่างระหมงาม ก็เลยถามชาวบ้านว่าแขนเธอเป็นอะไร หน้าตาเธอสวยตอนนั้นอาตมาไม่ได้บวชหรอก เป็นหนุ่ม เออหน้าตาเธอสวยรูปร่างเธอสง่างามสันฐานร่างระหอง ทำไมแขนเธอจึงสั้นแต่มีนิ้ว จับอาหารกินปั๊บปั๊บได้อยู่ ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าบาป บาปอีหยัง บาปพ่อทำมาตกที่ลูก มันตกที่ลูกได้นะเหมือนพ่อไปฆ่าคนอื่นมา ต่อไปคนอื่นโกรธเขาก็มาแอบฆ่าพ่อ มาฆ่าไม่มีโอกาสที่จะฆ่าพ่อได้ก็ฆ่าลูกมันซะเลยมันจะได้ทุกข์ต่อไป ลูกมันตายมันยิ่งจะทุกข์กว่าตัวมันตายเขาก็ฆ่าลูกอย่างนี้ก็มี ทีนี้ ตาคนนี้แกไปทำสวน อยู่ในดงแบบคนลาวเรานะ ทำสวนแบบโบราณทำปลูก ปลูกหมักแตงปลูกหมักโม่ปลูก ข้าวโพดสาลี ทีนี้ลิงมันเยอะอยู่ในดง ลิงมันมาอุ้มแตงไปกินอุ้มข้าวโพดไปเอาข้าวโพดไปกินเอาแตงสุกไปกินเพิ่นก็อยากหาย ไปเฮ็ดคอกใส่มันบัดนี้เฮ็ดกระตำใหญ่เฮ็ดกองใส่ เอาหมักแตง เอาฟักทองเอาข้าวโพดไปใส่ล่อมัน มันพากันมามันลงไปเป็นหมู่เลยมันเข้าไปในคอกในกรงนะกลกงก็ลั่งขังมัน มาในเอาหนาได้บัดนี้ เอาหนาแต้มหนองยิงมันเป๊ก ยิงตัวโน้นยิงตัวนี้เอาหน้ามายิงตายหมดอยู่ในนั้น เหลือตัวเดียวเอาเชือกเป็นบ่วงคล้องมันออกมา ตัวนี้ไม่ยิง คล้องมันก็ดิ้นมันก็ร้องจิ๊กจิ๊กจิ๊กไอ้ตัวลิงตัวนั้นมันใหญ่กว่าเพื่อน ตัวนี้มันหัวหน้ามูว่าตัน คล้องออกมาแล้วก็มาตัดแขนมัน ตัดสองแขน ปล่อยมันไป ไปบัดนี้มึงมากินอีกเด้อบัดนี้ว่าแต่กูสิปลูกไว้ให้ให้มึงมากินอีกเชิญมึงมาอีกเด้อว่าซั่น มันก็วิ่งขึ้นต้นไม้แล้วก็ตกลงมันไม่มีแขนวิ่งขึ้นก็ตกลงเพิ่นก็ไปนำเบิ่ง สมน้ำหน้ามึงเด้เพิ่นว่า ตอนนั้นเมียกำลังตั้งท้อง เมียกำลังมีท้องใหญ่ๆ พอเมียคลอดลูกออกมาแขนแค่นี้ ทั้งสองขา ต่อมาอีกออกลูกคนที่สองก็ออกมาอีกแขนสั้นอีก ได้ลูกสี่คนแขนสั้นเบิด กรรมเวรอันนั้นนำมาบ่เป็นธรรมดาเด้ อันนี้ก็เหมือนกัน ลูกสองคนก็เลยหนี หนีไปอยู่เมืองตากศิลาไปเป็นลูกจ้าง นายช่างทองก็เลยไปหัดตีตีทองตีสร้อยตีแหวน ต่อมานายช่างทองเอาเป็นลูกเขยกลายเป็นคนรวย